ชาวราศีธนูเนี่ยจะได้เงินจากเพื่อนนะครับ ได้เงินจากสังคมของตัวเอง ซึ่งไปเกี่ยวพันกับเรื่องของรถของบ้านของที่อยู่อาศัยของตน เพราะฉะนั้นการจะซื้อจะขายเนี่ยก็ไม่ต้องไปแนะนำกันไกลครับ ก็คือเอาคนใกล้ๆตัวนั่นแหละหรือ
สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นี้พระราหูจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน จะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่านในแต่ละราศีเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
มาถึงชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลอลิงไม้หันอากาศอยู่ ตรงนั้นเรียกว่าลัคนานะครับ พอมาถึงราศีธนูเนี่ย เจ้าลัคนานี่ก็จะมาอยู่ที่ช่องราศีธนู นะครับ ส่วนพระราหูนะครับ เดิมเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะครับ ตรงเลขแปดที่เป็นสีขาวนะครับ พระราหูเนี่ยเดิมอาจจะสถิตอยู่ตรงนี้ก็คือหมายว่าเป็นเจ้าเรือนสหัชชะของชาวราศีธนู ซึ่งแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงการติดต่อ แล้วเราก็มาดูกันต่อตรงที่เลขแปดที่อยู่ตรงราศีเมษนั้นหมายความว่าตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นมาพระราหูเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเรือนปุตตะของชาวราศีธนู ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะชาวราศีธนูนะจึงได้พบปะกับเพื่อนฝูงใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ มีการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงด้วยนะครับ เพื่อนฝูงนำพาไปสังคมนำพาไปให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงการทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น และในช่วงนั้นน่ะยังมีความสนุกสนานนะครับในการพบปะเพื่อนฝูง ได้กินได้เที่ยวได้มีความสุขเฮฮาสนุกสนานบันเทิงเริงใจก็ว่าได้นะครับในช่วงเวลานั้นและหลังจากนี้ไปนะครับก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป พระราหูจะย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุของชาวราศีเมษ พันธุนี่แปลว่าบ้าน แปลว่ารถที่อยู่อาศัยครอบครัวนะครับ ตามความหมายแบบนี้ก็คือจะส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยการคบเพื่อนเนี่ยก็จะยิ่งคบมากขึ้น เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแก๊งนะครับ รวมทั้งยังได้มีกิจกรรมที่จะเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยของตนเองด้วย เอ๊ะ แล้วมันเป็นยังไง ก็คือหมายความว่าหากว่าคุณชาวราศีธนูเนี่ยอยากจะซื้อขายบ้านขายรถอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือสามารถติดต่อกับเพื่อนของเราเองได้นะครับ ไม่ต้องไปไหนไกล ก็ชักชวนเพื่อนมาซื้อชักชวนสังคมของตัวเองนั่นแหละ คนรู้จักมักคุ้นกันนี่แหละครับ ก็จะมาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นรถหรือจะเป็นบ้าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงเวลาเนี้ยก็คือดาวเสาร์ยังคงอยู่ที่เรือนสหชะก็คือราศีกุมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะจึงตีความได้ว่าในช่วง สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไปช่วงเวลาที่พระราหูย้ายมาอยู่ราศีมีนเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยจะได้เงินจากเพื่อนนะครับ ได้เงินจากสังคมของตัวเอง ซึ่งไปเกี่ยวพันกับเรื่องของรถของบ้านของที่อยู่อาศัยของตน เพราะฉะนั้นการจะซื้อจะขายเนี่ยก็ไม่ต้องไปแนะนำกันไกลครับ ก็คือเอาคนใกล้ๆตัวนั่นแหละ หรือสังคมของตัวเองนั่นแหละใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องไปไหนไกล แม้กระทั่งในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นะครับ บ้านที่ดินนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นรถอะไรแบบนี้ก็คือสามารถใช้สื่อโซเชียลได้นะครับ แล้วก็จะเกิดผลดี ก็จะเกิดยอดขายนะครับ เกิดผลกำไรเงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดก็ชาวราศีธนูมีความเกี่ยวพันเกี่ยวพันกับการเป็นนายหน้าด้วยนะครับ ก็คือคุณจะได้เงินจากตรงส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือจะซื้อขายเองเกี่ยวกับรถกับบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดผลสำเร็จดีในช่วงเวลาที่พระราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยครับ ก็จะได้เงินจากสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้าน และพระราหูจะยังคงอยู่ที่ราศีมีนอีกหนึ่งปีครึ่ง จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับชาวราศีธนูในการซื้อขายบ้านขายรถ แล้วก็อสังหาริมทรัพย์จะเกิดผลสำเร็จดีในช่วงเวลานี้ครับ